สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนการพับกระดาษเป็นรูปดอกไม้นะคะ เด็กๆดูสิคะ มีอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้าง มีสีไม้ สีไม้ค่ะ มีกาวนะคะ แล้วก็มีกระดาษ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สีอะไรคะ สีแดง ดูนะ แล้วก็มีใบงานค่ะ ใบงานรูปกระถางต้นไม้ เด็กๆดูนะคะ ต้นไม้ยังไม่มีดอก คุณครูจะพับกระดาษสีแดงให้เป็นรูปดอกไม้ แล้วนำมาติดกับใบงานนะคะ เด็กๆดูวิธีการพับนะคะ ให้เด็กๆจับกระดาษมา ด้วยมือทั้งสองข้างนะคะ แล้วพับไปเลย พับแนวเฉียง พับให้หัวมุมชนกันนะคะ มุมของกระดาษชนกัน จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ เด็กๆเห็นไหม จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ และจับมุมข้างหนึ่ง พับไปค่ะ พับเป็นแนวเฉียง เนี่ยให้ตรงนี้นะคะ ยอดของมุมตรงสามเหลี่ยมนะคะ ตรงกันกับมุมที่เราพับ แล้วก็พับอีกด้านหนึ่งขึ้นไปค่ะ เห็นไหมคะ เป็นรูปดอกไม้แล้ว เสร็จแล้ว เราก็นำมาติดกับต้นไม้ในกระถางนะคะ นี่ทำเป็นช่อของดอกไม้นะคะ แบบนี้ก่อนจะติดเราต้องทากาวก่อนนะคะ กาวมาเลยทาด้านหลังค่ะ ตรงนี้นะคะ แปะลงไป นี่เลย เสร็จแล้วนำมาติดที่ก้านของดอกไม้ในกระถางนะคะ ติดลงไปเลยค่ะหนึ่งดอก ต่อไปดอกที่สองเหมือนกันนะคะ การพับเช่นเดิม เราก็พับให้มุมมันตรงกันแบบนี้นะ เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ รูปสามเหลี่ยม ทั้งสองด้านจะเท่ากัน แล้วให้เด็กๆพับเฉียง ให้มุมตรงกันนะคะ มุมเนี่ย ตรงด้านตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ให้ตรงกับตรงนี้ด้านนี้นะคะ แล้วพับลงไปเลยค่ะ นี่พับทั้งสองด้านให้เหมือนกัน จะเป็นรูปดอกไม้แล้ว ดอกอะไรคะเด็กๆรู้จักไหม อันนี้เขาเรียกว่าดอกทิวลิป เสร็จแล้วทากาวค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ทากาว ไม่ต้องเยอะมาก นิดหน่อยนะคะ ด้านหลังเลย เสร็จแล้วมาแปะที่ก้านของดอก อึ๊บ ได้แล้วดอกไม้สีแดง กี่ดอกคะ2ดอกดอกนี้คุณครูพับไปแล้ว แล้วก็ทากาวลงไปเลยค่ะ นำมาแปะลงไป เสร็จแล้วแล้วสวยหรือยังคะยังเลยใช่ไหม เราก็ใช้สีไม้ สีไม้หรือดินสอสีนะคะเอามาทาที่ก้านของ ดอกไม้ ทาลงไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ระบายสีลงไปให้ทั่วเลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆอยากทำไหมคะถ้าเด็กๆอยากทำลองฝึกทำดูนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ